สวัสดีค่ะพี่น้องจ้ะ มาเตรียมอุปกรณ์ไว้ให้นางพยาบาลเพิ่นมาค่ะเพราะเพิ่นโทรมาบอกเมื่อกี้ว่า จะมาแล้วนะคะพี่ก็สิเตรียมผ้าขนหนูผืนหนึ่งเนาะรองนะคะเผื่อว่ามันไหลเพิ่นอันนี้อุปกรณ์ของเพิ่นนะคะ มันมีแผ่นเช็ดทำความสะอาดเนาะ แล้วก็สิมีถุงเนี่ยค่ะแต่ตีไปต้มน้ำให้เพิ่นเนาะ ก็จะมีเป็นแป้งโรยโรย นะคะกับสเปรย์ฉีด กันมันติดเนาะ จะมีอันนี้ค่ะ เหมือนเป็นเป็นกาวนะ ก็พลาสเตอร์ เตรียมไว้เพิ่นค่ะ แล้วก็ถุงมือจ้ะ นี่คือกัน ตีต้องเตรียมเนาะ เดี๋ยวจะไปเอาน้ำอุ่นมาให้เพิ่นจ้ะไว้เพิ่นเช็ด ทำความสะอาดจ้ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีพี่น้องอีกรอบหนึงนะจ๊ะเนาะมาค่ะมื้อนี้ก็หลังจากที่นางพยาบาลเพิ่นมาทำความสะอาดภายในแล้วนะคะเพิ่นก็ไปแล้วเนาะค่ะเนาะตีก็สิได้เวลามานั่งกินแล้วค่ะ เนาะนี่ค่ะมื้อนี้ตีมีเมนูนี้จ้ะ หอยแมงภู่จ้ะพ่อใหญ่ซื้อมาจ้ะ เอ่อ จักกิโลนี่ค่ะ กิโลหนึ่งสี่สิบเก้าเก้าสิบนะคะหนึ่งกิโลสี่สิบเก้าเก้าสิบ โอ้ยกล่องก็บ่เห็น เห็นแต่ซุ่มแต่หนาคนนะคะนี่ค่ะหนึ่งกิโลหนึ่งกิโล สี่เก้าเก้าสิบตีไปสักห้าสิบจ้ะ กิโลหนึ่งเนาะก่อนอื่นเท่ากับสิเอาหอยเฮา หอยแมงภู่นะจ๊ะ เอาไปล้างทำความสะอาดก่อนนะคะเบิ่งหน่วยใดมันมันบ่สดก็เก็บออกจ้ะ อืมนี่จ้ะแต่มันก็เริ่มบ่สดแล้วเนาะเพราะมันอ้าปากจอวอแจแวแล้วจ้ะ อืม พลาสเตอร์ก่อน แต่วันนี้ตีบ่ได้ใส่เฟลอเตนะคะเพราะว่าตีจะกินกับส้มตำเนาะ ใส่แค่กระเทียม เลยแค่นั้นให้มันหอม หลังจากนั้นเราก็ ปิดฝาไว้ค่ะปิดฝาให้เพิ่นสุกเนาะ นะจ๊ะก็เป็นอันเสร็จจ้า นี่ เนื้อหอยก็จะเต่งตึงหอมเนยจ้ะพี่น้องเอ้ย นะคะ หอมจ้ะ เนื้อหอยมันจะบ่แห้งเนาะเพราะว่ามันมันนั่นเนี่ยไม่เนยเข้าไปจ้ะ ปิดไฟได้ จบนะคะ เดี๋ยวปิดฝาไว้จักหน่อยค่ะ มาจ้า เมนูของเฮาก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ตีตำส้มตำแล้วค่ะ มีขนมจีนข้างล่างเนาะจ้ะเนาะ กับหอยแมงภู่ของเฮาค่ะ แล้วก็มีแคบหมูด้วยจ้ะ แอบกินของพ่อใหญ่ ซื้อมาไว้ให้กินนั่นแหละค่ะ มาเด้อจ้า มากินกันกับตีค่ะพี่น้อง หอยแมงภู่ตัวใหญ่ๆจ้ะ รอบนี้ใหญ่อยู่ค่ะ เนื้อเต็งดีบางรอบเนี่ยค่ะ เนี่ย เนื้อแบบว่าบ่ใหญ่ค่ะ เนื้อน้อยๆนะคะ นี่ หอยแมงภู่จ้ะ ผักเข้ากับไม่ซ้ำนี่แหละค่ะ ผักสลัดคือเก่า แกะใส่กับตัว ตัวนี้ใหญ่ๆจ้ะ นี่ค่ะ วิธีนี้เฮา เฮาอันนี้มันจะเนื้อหอยมันจะบ่ จะบ่แห้งเนาะ มันจะเด้งจ้ะ เด้งดึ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 งเสียเลยจ้ะ มาค่ะพี่น้อง ลงไม้ลงมือกินน้ำกันจ้า อืม ตีกินอันส้มตำกับตีจมูก น้ำลายแตกจ้ะ อืมชอบ กินคนเดียวคือเก่าค่ะ พ่อใหญ่บ่อยู่ พ่อใหญ่ไปซื้อทรายค่ะ มาไว้โรยหน้า หน้าถนนเนาะ เพราะว่ามันหน้าหิมะนะคะ เพราะว่ามันเป็นน้ำแข็ง อืมเมื่อกี้นางพยาบาลมาเพิ่น เพิ่นจะเปลี่ยนกันมาทุกมื้อเลยค่ะ ผู้ใดอยู่เวรก็มาจั่งซี้นะคะ มื้อนี้ก็คนใหม่มาเนาะ คนนี้พ่อใหญ่บอกว่า เพิ่น เพิ่นดูแลพ่อ เอ้ย น้อง พี่สาวพ่อใหญ่จน จนเพิ่นเสียเนาะอืม อืม เขาบอกว่า ฉันเคยเห็นหน้าเธออยู่ว่าซั่นว่า พ่อใหญ่เลยบอกว่า แม่นอยู่ มันก็เข้าไปเฮ็ดงานอยู่ ฝึกงานอยู่ศรีกะแฮงว่าซั่นว่า แม่นฉันเคยเห็นหน้าเธออยู่ว่าซั่นว่า มื้ออื่นก็สิได้ มื้ออื่นตีไปเฮ็ดงานนะจ๊ะเนาะตีสิได้เตรียมของไว้ ให้พ่อใหญ่นะคะ เพราะว่านางพยาบาลเพิ่นมาตรวจมาเปลี่ยนให้จั่งซี้ สิบ่ได้หาเนาะ เตรียมผ้าเช็ดตงเช็ดตัวไว้ อืม แซ่บเลยพี่น้อง พ่อใหญ่บ่กินก็เห็นอันนี้ก็ซื้อมาให้เมียจ้ะ ไปห้างไปเห็นก็ซื้อมาให้ ช่วงนี้ก็เริ่มกินข้าวเป็นกินปลาเนาะ เราเริ่มกินแบบว่าอาหารอ่อนๆไปก่อนจ้ะ ซื้อปลาแซลมอนมา มาอบกิน อืม มาเด้อจ้ะมาเด้อค่ะตีค่ะ แซ่บคักอีหลีพี่น้อง โดนๆเทื่อกินค่ะ อืม รอบนี้ซื้อได้ดีอยู่ ตัวใหญ่ค่ะ บางรอบน่ะตัวน้อยๆเนื้อขาวๆ อุ๊ย อืม อันนี้เนื้อเต็งเนื้อฉ่ำดีค่ะ แต่ว่าสีมันจะต่างจากหอยที่เราไปเก็บนะคะ เพราะว่าหอยที่เราไปเก็บนะคะ มัน สีมันจะแดงเนาะ อืมค่ะ อันนี้เพิ่นเพิ่นเลี้ยงมาจ้ะอันนั้นเพิ่นกินถ้าจากของธรรมชาติเนาะ กินอย่างสิอาหารธรรมชาติเนาะ มันก็สิเนื้อมันสิแดง แดงกว่าค่ะ มันกว่า ความรู้สึกที่แบบว่า อันนี้มันจะออกเป็นก็แซ่บอยู่แต่ก็มันก็บ่ไขมันเท่าค่ะ แต่อันนี้ก็กินดีมันบ่ได้มันบ่ได้แวงมุกจ้ะ อันที่เราเก็บจากธรรมชาติมันจะไม่มุกเนาะ เพราะมันอยู่ในดินแหมจ้ะ ในดินในโขดหินจั่งซี้ มันจะมีมุก มุกมันน้อยน้อยมาจับ ยิ่งอายุหลายปีมุกก็หลายจ้ะ อืม เมื่อกี้เออเมื่อก่อนนะคะยามเก็บหอยเดี๋ยวเอาแต่ตัวใหญ่มัน บัดทุกมื้อนี้รู้แล้วจ้ะพี่น้อง ยิ่งอายุหอยหลายเท่าใดมุกก็หลายจ้ะยิ่งคือแบบว่าถ้าหอยตัวน้อยนะคะบ่บ่หลายปี หอย มันจะบ่ค่อยมีมุกจ้ะ เมื่อก่อนไปเลือกเอาแต่ตัวใหญ่มันติ ที่ไหนได้ กินลงไปเนี่ยโอ้ยยำถึกมุกจ้ะโอ้ยแฮ่งกินแฮ่งแซ่บพี่น้องตำใส่น้ำปูจ้ะอืมบ่ผ่านจ้ะขมเราจะเหลือไว้เล็กน้อยจ้ะเอากดมันโดดมากินหอยเมื่อก่อนบ่มักอะค่ะมันได้ลองเพิ่นก็เล็กน้อยเนาะปูเปิงสิคะปูกินขาปูมัน ลูกเตพอถึงอีปู ตอนไปสเปนน่ะค่ะ ปูนั่นเอามานี่แซ่บๆจ้ะเนื้อมันแข็งๆขามันน่ะค่ะ ปีนี้บ่มี plan จะไปไสค่ะ อยู่เฝ้าคนป่วยก่อน อยู่ดีมีแรงค่อยไปค่ะ แต่ปีหน้าติตั้งใจแล้วสิกลับเมืองไทยค่ะ อืม ถ้าบ่มีหยังเปลี่ยนแปลงเนาะค่ะเนาะ พาลูกกลับค่ะ ถ้าแม่นสิกลับก็กลับช่วงนี้ล่ะ คริสต์มาสปีใหม่เนี่ยจ้ะ ไปฉลองปีใหม่บ้านเรา เคานต์ดาวน์จ้ะ ม่วนดีเนาะ อืม ใส่อันนี้ แต่ว่าเจ้าของบ่กินเดะค่ะ แต่ว่าใส่แหม ให้มีรสชาติให้มีสีสันเนาะ แต่บ่มักกินค่ะ ถ้ากินแบบ ถ้าให้ตีกินมะเขือเทศนี่ ต้องให้ตีกินแบบเป็นลูกลูกสดสดนะคะ บ่ต้องมาตำใส่หยังเลยค่ะ อันนั้นกินอยู่เดะ กินแบบเป็นผลไม้น่ะค่ะ เอาตำใส่ส้มตำบ่กิน อืม อือฮึ เป็นคอมเมนต์พี่น้องก็ รู้สึก ขอบคุณนะจ๊ะ แบบว่า คือแบบว่าเวลาตีนำเสนอจั่งซี้เนาะ ก็ยังมีพี่น้องมาให้กำลังใจจั่งซี้นะคะ ก็นำเสนอก็บ่มีหยังหลายเนาะก็ส่วนมากก็จะเว้าเรื่องอาการพ่อใหญ่แต่ละมื้อแต่ละวันให้ฟังจั่งซี้นะคะ ไปเฮ็ดกิจกรรมนู่นนี่นั่นเนาะเพราะช่วงนี้ตีก็ ก็จะเมื่อยกว่าปกติแหน่นะคะปกติก็เมื่อยอยู่แต่ว่าช่วงนี้ก็จะเมื่อยคักกว่าเก่านะคะเพราะว่าไหนจะต้องมาดูแลบ้านสองไหนจะต้องมาดูแลลูกเต้าจั่งซี้ค่ะ เอ่อหิมะก็ตกจั่งซี้ก็ต้องไปตัก ไปเก็บไปกวาด เอ่อฟืนเฟินจั่งซี้จะดีนะเอามันดูดโอเอไอโอกุดนะคะเพิ่นก็รับหน้าที่ เอาฟืนเข้าอัน มาเรียงไว้ให้จั่งซี้นะคะคือแบบว่าเพิ่นก็ช่วยได้หลายเติบอยู่มื้อวานก็ได้มา เอ่อสามอันนี้ค่ะ แบบนี้เรียงเรียงเรียงกันไว้เพื่อจะให้ ป๊าดเสียงหิมะตกค่ะเพื่อจะให้อั่นฟืนมันแห้งนะคะเวลาเราดังไฟจั่งซี้มันจะมันจะง่ายโอเคค่ะคลิปนี้ก็ จะไปแล้วจ้ะพี่น้อง <laughs> เราจะกินจนสิได้มันหมดนะคะเดี๋ยวย้านมันเวลามันโดนเติบเนาะนะคะ ส่วนหอยซุมนี้ก็สิเอาไปไว้ให้เด็กน้อยเพิ่นกินตอนเพิ่นเลิกเรียนก็เฮ็ดอาหารให้เพิ่นกินอีกเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าตอนนี้อ้ายโอกุดเพิ่นลดน้ำหนักนะคะคือแบบว่าเพิ่นควบคุมน้ำหนักก็จะบ่ค่อยเน้นแป้งบ่ค่อยเน้นข้าวนะคะบ่บ่เน้นน้ำตาลนะคะจั่งของหวานทุกอย่างก็สิพยายามลดให้ลูกแบบว่าให้เพิ่นกิน เขาเรียกว่าอะไรนะกินเอ่อของที่มีน้ำตาลน้อยหรือไม่ก็เอ่อบ่มีน้ำตาลเลยจั่งซี้ค่ะ แต่เราก็ต้องมาเฮ็ดให้ลูกกินเองนะคะเพราะว่าร้านค้าบางอย่างก็บ่มีขายจั่งซี้ค่ะแต่ว่าพอดีว่านางไปเจอไอศกรีมแบบว่าเขาเจ้าบ่มีน้ำตาลน่ะค่ะมื้อนั้นก็ได้ซื้อมาให้เพิ่นกินเพิ่นก็เพิ่นก็มักอะนะ เมื่อวานพอไปร้านค้าก็ซื้อมาฝากสองกระป๋องสองกระป๋องค่ะเป็นกระป๋องประมาณเนี้ย ก็ให้เพิ่น บ่ต้องกินหมดอะค่ะกินกินรู้สึกว่าเออส่ำนี้โอเคแล้วก็มื้อใหม่สิได้กินต่อจั่งซี้นะบ่แม่นว่ากินมื้อเดียวหมดเลยจั่งซี้มันก็บ่ได้มีนะคะเพราะว่าเราบ่ได้ไปออกร้านค้าทุกมื้อแม่นบ่ล่ะค่ะนั่นล่ะก็ให้เพิ่นยอมกินเอาจั่งซี้นะคะกินพอมันรู้สึกว่ามันได้กินจั่งซี้นะพวกสลัดพวกอันเนี้ยพยายามใส่ให้ลูกลงไปเมื่อก่อนเพิ่นจะบ่กินสลัดเลยค่ะแต่ว่าเราต้องบอกลูกว่า ในเมื่อเพิ่นบ่กินเอ่อบ่กิน แป้งแล้วนะคะเราต้องกินพวกสลัดพวกหยังมันมี ไฟเบอร์นะคะเพื่อให้มันการระบบขับถ่ายมันดีเนาะ ก็เพิ่นก็ฟังนะคะเพิ่นฟังเพิ่นก็กินแล้วเพิ่นเป็นคนที่ค่อนข้างจะ เฮ็ดหยังเฮ็ดจริงนะ คือจั่งเมื่อวานตีตีซื้อขนมมานะคะขนมมา มันเป็นคู่เนาะอ้ายอ้าย โอกุอ้ายอ้ายมนุษย์เพิ่นหิวข้าวนะคะเพิ่นแต่เพิ่นก็อยากกินขนมจั่งซี้ก็เลยนั่นล่ะก็เลยพอดีว่าเรายังบ่ได้กลับบ้านก็เลยเอาขนมให้เพิ่นนะคะเป็นเป็นเอ่อ เป็นขนมแผ่นเอ่อบ้านเราเป็นเลเนาะจ้ะเนาะแล้วซื้อมาสองกล่องสองกระป๋อง ทีนี้อ้ายเพิ่นก็บ่ได้เห็นเพิ่นก็โอ๊ยอันนี้ฉันมักฉันชอบกินนะนี่ว่าซั้นว่าแล้วทีนี้แม่ก็เลยบอกว่าอั่นเธอกินได้แต่เธอกินปริมาณที่มันน้อย เดี๋ยวอั่น แคลอรี่มันจะหลายจั่งซี้นะค่ะ <coughs> เพิ่นก็เข้ามาอ่านอ่านหลังกล่องเนาะว่ามันมีน้ำตาลมีหยังบ่ซี้เออมาม่าไม่มีน้ำตาลฉันบ่เอา ทีนี้หม่าม้าก็เลยว่าถ้าเธออยากอีหลีน่ะเธอก็กินได้กินได้แค่หนึ่ง สอง สามแผ่นก็โอเคนะคะต่อมื้อจั่งซี้นะบ่แม่นว่าบ่ได้ให้เพิ่นกินเลยเดะค่ะก็ให้เพิ่นกินอยู่แต่ว่าตัวเพิ่นเลือกเองเนาะค่ะเลือกที่จะบ่กินนะ แต่ว่าตีกลับมาต้องก็ต้องหาส่วนอื่นที่มันเฮ็ดให้เพิ่นกินได้จั่งซี้ตีก็เฮ็ดเฮ็ด อั่น เนี่ยค่ะตีเฮ็ดเป็น คุกกี้เนาะค่ะคุกกี้ที่เราใส่แค่แป้งแป้งอัลมอนด์นะคะแล้วก็ตีใส่ถั่วไปนำเนาะเป็นถั่วอัลมอนด์นะคะแล้วก็จะเป็นอ่าตีใส่บักพร้าวไปนำจ้ะผงบักพร้าวนะคะไปนำเนาะมันก็สิกินความรู้สึกคือจั่งเรากินขนมช่วงคริสต์มาสพอดีเลยค่ะตีก็เลยว่าเดี๋ยวตีจะเฮ็ดอีกนะคะแต่ว่าจะลดปริมาณน้ำตาลลงหน่อยเพราะว่าตอนนี้มันตีใส่น้ำตาลเป็นน้ำตาลที่สำหรับคนเป็นโรคเบาหวานกินได้นะคะเนาะนั่นล่ะค่ะสารให้ความหวานแต่บ่ได้บ่ได้บ่ได้สร้างอินซูลินเนาะนั่นล่ะค่ะตีก็เลยใส่น้ำตาลซุมนั้น นะคะก็จะเฮ็ดใหม่จะเฮ็ดเพิ่มอีกนะคะเฮ็ดไว้เวลาเพิ่นอยากกินของวงของหวานเพิ่นสิได้ กินได้เนาะอันนี้แม่ก็กินไปนำค่ะบ่แม่นแต่ลูกกินแม่ก็กินนะจ๊ะเนาะนี่ค่ะคุกกี้คุกกี้ เราก็ใส่ของที่เรามักกินไปนะจ๊ะ แค่ว่าเราบ่กับใส่เนยเนาะค่ะเนยเนยเค็มถ้าใส่นมถ้าแม่นเราใส่เอ่อเนยจืดเนาะค่ะเราก็สิเติมเกลือไปหน่อยหนึ่งเพื่อมันมีรสชาติเค็มๆปะแล่มๆจั่งซี้ค่ะ มันสิบ่ได้เลี่ยนเกินไปเนาะ นะคะ มื้อนี้ก็ <laughs> จะลาไปก่อนแล้วค่ะก็เทิงมากินข้าวให้เบิ่งนะคะเทิงพาเฮ็ดวิธีเฮ็ดลวกหอยนะคะต้มหอยของตีเนาะแล้วเทิงมาเว้าถึง เอ่อชีวิตในครอบครัวของเรานะคะแต่ละแต่ละช่วงเวลาเนาะว่ามีหยังเปลี่ยนแปลงไปจั่งซี้ค่ะก็อยากว่าเว้าสู่พี่น้องเราฟังนำเนาะค่ะลูกเต้าคือกันเนาะค่ะเนาะค่ะอ่าอย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อจ้ะพี่น้องอย่าเพิ่งเบื่อสิจะฟังเนาะค่ะเนาะตีก็บ่มีหยังหลายค่ะช่วงนี้ก็ เนี่ยค่ะก็สิได้นำเสนอแต่ประมาณนี้นะคะชีวิตเอ่อการเป็นอยู่ของเรานี่แหละนะคะให้พี่น้องได้รับชมรับฟังเนาะจ้ะเนาะโอเคค่ะไปแล้วจ้าคลิปวิดีโอนี้ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะมาติดตามรับชมแล้วก็คอยเป็นกำลังใจพวกเรามาโดยตลอดค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย